เอาละครับ ถึงเวลาที่จะอ่านพินัยกรรมแล้วครับ
คุณทนายครับอ่านเลยครับผมขอแบบเนื้อๆเน้นๆไม่มีน้ำนะครับคุณทนาย
นี่พี่เฟิร์สจะรีบไปไหนเนี่ยฮะ
นี่ เวลาของฉันเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง ไม่ได้ใช้ทำเรื่องไร้สาระไม่มีประโยชน์แบบแกหรอกนะ
โอ๊ยพวกพี่หยุดทะเลาะกันได้แล้วไอรำคาญไอจะ listen music
นี่ไอ้มันใช่เวลาไหม นี่มันเวลาฟังพินัยกรรมของพ่อนะทำตัวให้มันดีๆหน่อย
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ผมขออ่านพินัยกรรมนะครับ <coughs> ถึงลูกๆทุกคน พ่อขอยกสมบัติทั้งหมดให้คนที่พี่น้องทุกคนไว้วางใจที่สุด
อะไรกันอ่ะนี่คุณพ่อก็น่าจะรู้ดีที่สุดนะว่าพวกเราเนี่ยเคยไว้ใจกันที่ไหน
นี่ยาย เงียบปากก่อนได้ไหม คุณทนายพูดต่อเลยครับ
และที่พ่อต้องทำแบบนี้ เพราะพ่อมัวแต่ทำงานจนไม่ได้สนใจลูกๆเลย จนทำให้ลูกทุกคนถูกเลี้ยงดูมาชิงดีชิงเด่นกัน ไม่รักใคร่กลมเกลียวกัน พ่อเลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่แล้วพ่อคงจะใช้วิธีนี้เพื่อให้ลูกๆรักและดูแลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น มรดกทั้งหมดรวมถึงหุ้นบริษัทจะตกเป็นของคนในตระกูลที่ถูกไว้วางใจมากที่สุด โดยได้รับการโหวตจากพวกเราเอง หากลูกคนใดคนหนึ่งไม่ทำตาม มรดกทั้งหมดจะถูกยกให้นางสาวอัชราลูกบุญธรรมของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
อะไรนะ นี่คุณพ่อเขียนพินัยกรรมบ้าอะไรเนี่ย
นั่นสิ พ่อจะยกมรดกทั้งหมดให้แก่ยายนุ่นลูกคนใช้ที่ไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลเลยเนี่ยนะ พ่อคิดอะไรอยู่เนี่ย
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับคุณเตย นุ่นเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมของคุณท่าน โดยถูกต้องตามกฎหมายมีสิทธิ์ในมรดกเหมือนกัน และถือว่าเป็นลูกสาวคนหนึ่งของครอบครัวเหมือนกันครับ
คุณพ่อจะทำให้ยุ่งยากทำไมก็ไม่รู้ ยกให้ใครคนใดคนหนึ่งก็จบแล้ว ไอจะ crazy
เอางี้ เรื่องทุกอย่างจะได้จบ ถ้าใครโหวตฉันเนี่ยฉันจะแบ่งมรดกให้ 10% ตกลงไหม
อะไรนะ ได้ยังไงอะ นี่ถ้าใครโหวตฉันเนี่ยฉันให้เลย 20%
ได้ไงพี่เตย ถ้าใครโหวตไอเนี่ยไอให้เลย 30% เพราะฉะนั้นต้องโหวตไอคนเดียวเท่านั้น
แกอย่ามาโกหกคนอย่างแกเนี่ยนะจะแบ่งให้ 30% ถ้ามรดกไปตกอยู่ในมือแกเนี่ยแกได้ผ่านเงินหมดไม่เหลือให้ลูกหลานหรอก
ไม่รู้แหละยังไงก็ต้องโหวตให้ฉัน
โหวตฉันสิวะฉันไม่พี่คนโตนะเว้ย
โตแต่ตัวน่ะสิไม่ว่าคืนพี่ได้มรดกไปพี่ก็คงเอาไปผ่านกับพวกเด็กเอ็นเด็กนั่งดริงนะสิ
โหวตฉัน
ได้ยังไงอ่ะต้องโหวตฉันสิ
โหวตหนูสิ
ฉันเป็นพี่คนโตด้วย
แล้วไงอ่ะ
ต้องโหวตให้ฉัน
ทำไมอ่ะโหวตดิ
ให้โหวตให้หนู
ฉันสิ
โหวตหนู
โหวตฉัน
ไม่รู้แหละยังไงทุกคนก็ต้องโหวตให้ฉัน
ทุกคนคะ ฉันว่าใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
ใจเย็นเหรอจะให้ใจเย็นได้ยังไง อ๋อ นี่คงเป็นแผนของแกสินะแกคงอยากได้สมบัติสินะก็เลยแกล้งเข้าไปทำดีกับคุณพ่อในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านใช่ไหมพ่อถึงได้เขียนพินัยกรรมให้แบบเนี้ย
ฉันเปล่านะคะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
แกอย่ามาโกหก คนอย่างพ่อเนี่ยนะจะยกมรดกให้กับลูกคนใช้อย่างแก
โอ๊ยแล้วสรุปว่าจะโหวตหรือไม่โหวตคะ
ไม่โหวต
ไม่โหวต
ถ้าวันนี้ยังไม่มีการโหวตตัดสินก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าในอีก7วันข้างหน้าพวกคุณยังไม่ทำการโหวตมรดกทั้งหมดก็จะตกเป็นของคุณอัชราแต่เพียงผู้เดียว ผมไปก่อนนะครับ กูดลักครับ
นี่ เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ฉันจะใช้รถออกไปข้างนอก
แล้วจะมาใช้รถคันนี้ทำไม คันอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันจะออกไปธุระ
ฉันก็จะไปธุระเหมือนกัน เฮ้ย ฟิงเปิดไม่ออกเนี่ย
จริงด้วย ปกติมันเปิดได้นี่
ขอโทษนะคะคุณเฟิร์สคุณเตย คุณทนายท็อปแจ้งมาว่ารถทุกคันไม่สามารถใช้ได้ค่ะ
อะไรนะ
ใช่ครับ ทางเราได้ยึดกุญแจรถ แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดในบ้าน รวมถึงบัตรเครดิตด้วยนะครับ จนกว่าจะถึงอีก7วันข้างหน้าครับ
นี่ แล้วพวกฉันเนี่ยจะใช้ชีวิตยังไงฮะ
นั่นสิฉันก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะ
เรื่องนั้น มันก็เป็นเรื่องของพวกคุณครับ
โอ้ยเธอปั่นดีๆได้ไหมเนี่ยนุ่น
มันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ นี่จักรยานนะคะไม่ใช่รถหรูคุณเพิร์ทใจเย็นๆก่อนนะคะ
เอาจริงๆกว้านซื้อตรงนี้หมดเลยก็ได้
เนี่ยคอนโดเนี่ยมันล้านกว่าไม่ใช่ของฉัน
ใช่เหรอ
เออฉันปล่อยเช่า
โอ้ย
เอ้ย
ใช่
ไม่เฟิร์นนี่หว่า
ใช่ด้วยว่ะ
เฮ้ย โทษทีว่ะที่มาช้า
เฮ้ยไอ้เฟิร์ส เดี๋ยวเนี้ยแกต้องให้แม่บ้านปั่นจักรยานมาส่งเลยเหรอน่าอายชะมัดเลยว่ะนี่พวกฉันอะมาคุยธุรกิจพันล้านกันนะเว้ย
โทษทีเพื่อนพอดีว่าที่บ้านฉัน
ไม่ต้องพูดเลย ฉันรับไม่ได้ว่ะที่เห็นนายซ้อนจักรยานมาแบบเนี้ยกระจอกสิ้นดีเลยแล้วดูอย่างพวกฉันสิ มาคุยงานทั้งทีอ่ะขับรถคาร้านกันมาทั้งนั้นแต่นี่อะไรอ่ะ
ทุกคนใจเย็นก่อนสิคะ ฟังคุณเฟิร์สพูดก่อน อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินเลย คุณเฟิร์สเขาแค่ซ้อนท้ายจักรยานมาเองอะต้องดูถูกกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรเธอ ไม่ต้องยุ่ง นี่พวกนาย ฟังฉันก่อนนะ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอะ เอาเป็นว่านายจะไม่ได้ร่วมลงทุนธุรกิจกับพวกฉันอีกแล้วจะไปไหนก็ไปเลยไปอ่ะและอีกอย่างตอนเนี้ยที่บ้านนายกำลังมีปัญหาเรื่องสมบัติกันอยู่ถ้าเกิดว่านายไม่ได้มรดกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันจะซวยเอาไปเถอะมิก
เฮ้ยเดี๋ยวดิมิกมดฟังฉันก่อนสิ
น้องคะเช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด 24,850 บาทค่ะคุณลูกค้า
ฮะ อะไรนะ ยูจะตกใจอะไรเนี่ยแค่เนี้ยไอมีปัญญาจ่ายอยู่แล้ว นี่ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่หลิงเดี๋ยวพอเราเช็คบิลเสร็จแล้วเนี่ย you ไปไอคอนสยามกับ I หน่อยนะ I ว่าจะไปดูกระเป๋าคอลเลคชันใหม่อ่ะ พอเสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่พารากอน you ไปกับ I นะ
ได้สิ ฉันไม่มีปัญหาอยู่ละ activity ตามภาษาคนรวยๆแบบเนี้ย ฉันไม่พลาดหรอก
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า คือบัตรเครดิตของคุณลูกค้ารูดไม่ผ่านนะคะ
อะไรนะ จะเป็นไปได้ยังไงอะ บัตรของไอเนี่ยวงเงินไม่จำกัดยูเช็คผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดแน่นอนค่ะคุณลูกค้า
เอาไงดีเนี่ย หลิง ยูพอจะมีเงินแล้วก็จ่ายไปก่อนได้ไหมอะ
โอ๊ย ฉันจะไม่มีได้ยังไง ก็เธอเป็นคนชวนฉันออกมา และเธอก็เป็นคนสั่งอาหารทั้งหมดเนี่ย จะมาให้ฉันจ่ายได้ยังไง อ๋อ อย่าบอกนะว่าเธอหลอกฉันออกมา
ใจเย็นๆก่อนสิ ไอว่า มันน่าจะมีอะไรผิดพลาดอะ
อืม ยังไงคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าไม่มีเงินเนี่ย ทางเราคงต้องแจ้งความนะคะ
ว่าไงนะ ฉันไม่ยอมโดนจับหรอกนะ เธอไปหาเงินมาจ่ายเลยนะยายไอซ์ แหมทำตัวรวย ซื้อนู่นซื้อนี่ สภาพ บัตรเครดิตยังรูดไม่ผ่านเลย รวยแต่เปลือกหรือเปล่ายะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ช่วยไม่ได้ก็แกไม่มีเงินนี่ ไปดีกว่า ฉันจะไปบอกพวกไฮโซให้เลิกคบกับแก
หลิง เดี๋ยวก่อน หลิง
ยังไงคะคุณลูกค้า ครบแล้วค่ะคุณลูกค้า
ทีนี้ก็ปล่อยตัวคุณไอซ์ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
คุณพ่อนะคุณพ่อ แล้วทีนี้ไอจะเอาเงินที่ไหนใช้อ่ะ
คุณไอซ์คะ ต่อไปเนี่ยคุณไอซ์ต้องประหยัดประหยัดแล้วนะคะ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ถ้าฉันไม่มีเงินขึ้นมา ป่านนี้
ไม่ต้องมาสอนไอ
ของทั้งหมดที่เอามาฉันให้ราคาได้แค่50,000เท่านั้นแหละ
50,000นี่มันของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะทำไมได้แค่50,000อ่ะ
ของแบรนด์เนมของเธอมีแต่รุ่นเก่าๆทั้งนั้น ฉันซื้อไปก็ไม่รู้จะปล่อยได้หรือเปล่า ให้ได้แค่50,000
ฉันขอ100,000ได้ไหม
ไม่ได้ ยังไง จะขายหรือไม่ขาย ถ้าไม่ขายก็ไปซะ เกะกะ พวกผู้ดีตกกระป๋องเอ้ย
โอ๊ยนี่ป้าทำไมพูดแบบเนี้ย
ใครป้าแก ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาของแกออกไปด้วย ไป
ฉันไม่ขายก็ได้อีป้าหน้าเลือด โอ๊ยโอ๊ยนี่แกจะทำอะไร ปล่อยนะ
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยถ้าไม่อยากเจ็บตัวเอานี่
นี่มันของของฉันนะ
เฮ้ยเอามา
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นอ่ะฉันจะแจ้งตำรวจ ไป คุณตาเป็นไงบ้างคะ
ฉันไม่เป็นไร ขอบใจมากนะที่มาช่วยฉันอะ
มาค่ะ
นี่เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิเนาะ ไม่คิดเลยอะว่าจะมีวันนี้อะ
ช่างมันเถอะ กินข้าวซะ ข้าวกำลังร้อนๆเลยนะ
เราจะกินกันได้ยังไงล่ะ มีไข่พะโล้แค่ฟองเดียวเองนะ
พวกแกเนี่ย กินไข่ซะ เดี๋ยวพี่เนี่ย กินน้ำเอง
พี่เฟิร์ส
ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่พี่เป็นพี่ชายห่วยแตกอะ ไม่สนใจอะไรน้องสาวเลย
ฉันก็เหมือนกันอ่ะ ฉันขอโทษนะ
ไอด้วย ตอนนี้ไอรู้แล้ว ถ้าเราไม่มีเงิน ไม่มีอำนาจ ก็จะไม่มีใครเห็นหัวเรา สุดท้าย คนที่อยู่กับเราอ่ะ ก็มีแค่พี่น้อง คนในครอบครัว
ฉันให้ค่ะ ฉันไม่กิน
ขอบคุณนะนุ่น
ไม่เป็นไรค่ะ
กินข้าว
เอาละครับ ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องโหวตแล้ว ว่าใครคือคนที่ทุกคนไว้วางใจมากที่สุด พร้อมแล้ว เชิญโหวตครับ
ผมขอโหวต นุ่นครับ
ฉันก็ขอโหวตนุ่น
ไอก็ขอโหวตนุ่นค่ะ
ทำไมพวกคุณ
พวกฉันเนี่ยตัดสินใจกันแล้ว คนที่เหมาะสม คนที่ควรจะดูแลมรดกทั้งหมดเนี่ยก็คือเธอนุ่น เธอคือคนที่พวกเราเนี่ยไว้ใจมากที่สุด เพราะเธอไม่เคยเห็นแก่ตัวเลย เธอเนี่ยคอยช่วยพวกฉันมาโดยตลอด เธอใช้ชีวิตอย่างประหยัด มีเงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน และฉันก็เชื่อว่าเธอจะจัดการมรดกทุกอย่างได้ ถึงเธอจะเป็นลูกคนใช้ก็ตาม แต่พวกฉันเนี่ยก็เชื่อว่า เธอจะสามารถทำมันได้ดี
แล้วต่อจากนี้ไปอ่ะ เธอไม่ต้องทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่แล้วนะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ายูคือส่วนหนึ่งของครอบครัวไอ พี่นุ่น
เมื่อกี้คุณไอซ์เรียกฉันว่า
พี่นุ่น
ฉันก็ขอเรียกเธอว่าพี่เหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอเป็นพี่ชายของเธอแล้วกันนะน้องสาวของพี่
ได้ค่ะ พี่เฟิร์ส
ถ้าคุณท่านยังอยู่ คุณท่านคงจะมีความสุขเหมือนผมใช่ไหมครับ